ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนฟุตบอลตัวจริง คงไม่มีใครไม่เคยเห็นชุดฟุตบอลแบบรัดรูปในศึกฟุตบอลยูโรปี สองพัน และเชื่อไหมครับว่าทีมอย่างโรม่าก็เคยทำเสื้อฟุตบอลแบบนั้นด้วย ซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าชุดฟุตบอลแบบนี้มันมีผลต่อการเล่นยังไง แต่แอดมองไปมองมา มันก็ดูเท่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาไปย้อนอดีตเพื่อดูที่มาที่ไปของชุดกีฬาฟุตบอลแบบรัดรูป แต่ก่อนที่แอดมินจะเริ่มเล่าแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องพาราชาแนลเนี่ยนะครับ หากพูดถึงวงการฟุตบอลในยุค เก้าสิบ เราคงชินตากับเสื้อฟุตบอลของนักเตะที่มีลักษณะแบบ oversize มีการตัดเย็บที่ประณีตและสามารถนำมา adapt ใส่เป็นเสื้อผ้ากีฬาในลักษณะแฟชั่นในยุคปัจจุบันได้ แต่แล้วในศึกฟุตบอลยูโรปี สองพัน แคปป้าแบรนด์กีฬาชั้นนำสัญชาติอิตาลี พวกเขาก็ได้ทำการผลิตชุดแข่งให้กับทีมชาติอิตาลี ซึ่งกางเกงก็มีลักษณะปกตินะครับ แต่ว่าเสื้อนี่สิมันดูรัดติ้วกับสรีระช่วงบนของนักเตะเป็นอย่างมาก และมันก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าเสื้อฟุตบอลแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมคล้ายกับว่าพวกนักเตะที่กำลังวิ่งในสนามกำลังโชว์สรีระของตัวเองทำให้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางแต่ที่จริงแล้วแบรนด์ที่เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆมันคือแบรนด์เสื้อกีฬาที่มีชื่อว่าโมนาโคและทางแคปป้าก็เกิดไปสะดุดตาเข้า พวกเขาจึงได้นำแนวคิดนี้มาพัฒนาเสื้อฟุตบอลของตัวเองด้วยเดิมที่เป้าหมายของแคปป้าพวกเขาตั้งใจจะผลิตเสื้อรัดรูปเอาไว้ให้กับนักกีฬาเล่นเซิร์ฟหรือนักกีฬาทางน้ำและมีการใช้ชื่ออย่างเป็นทางการในซีรีส์ Combat ก็เรียกได้อย่างเต็มปากนะครับว่าเสื้อฟุตบอลของทีมชาติอิตาลีในศึกยูโรปี สองพัน มันสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการฟุตบอลเพราะว่ามันส่งผลต่อการตัดสินโดยปกติแล้วกีฬาฟุตบอลจะมีการกระทบกระทั่งมีการเหนี่ยวรั้งและดึงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอยู่ภายใต้ดุลพินิจของกรรมการและไอ้เสื้อที่มีลักษณะเหมือนกับผ้าสแปนเด็กแบบนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่า สี่สิบ เซนติเมตรทำให้เวลามีการดึงมันจะไม่ขาดแต่ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันแนบติดเนื้อขนาดนี้มันจะดึงกันยังไงแต่มันก็ยังมีนักเตะบางคนนะครับที่ไม่ชอบเสื้อแบบนี้เพราะในตอนนั้นมีนักเตะหลายคนในทีมชาติอิตาลีพวกเขาเลือกสวมชุดแข่งมากกว่าไซส์ปกติถึงสองไซส์ด้วยกันเพื่อให้ดูไม่รัดรูปมากเกินไปถึงแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงเกิดขึ้นมากมายแต่แคปป้าก็ยังไม่สนใจพวกเขาได้ผลิตชุดแข่งแบบรัดรูปให้กับสโมสรที่มีสัญญากับพวกเขามาอย่างยาวนานอย่างโรม่าและมีพรีเซนเตอร์หลักเป็นเจ้าชายหมาป่าอย่างฟรานเชสโก ตอตติซึ่งใครหลายคนเห็นก็ต้องร้องว้าวเพราะมันดูเท่เป็นอย่างมากและแล้วชุดแข่งแบบนี้มันก็เริ่มข้ามมาถึงประเทศอังกฤษโดยในช่วงต้นสหัสวรรษจนถึงปี สองพันสี่ มันก็เริ่มมีสโมสรในยุโรปที่ทำชุดแข่งแบบรัดรูปให้นักเตะของตัวเองสวมใส่อย่างเช่นสเปอร์เรียลเบติสวอเดอร์เบเมนแล้วก็อีกหลายทีมและเชื่อไหมครับว่าชุดฟุตบอลแบบรัดรูปมันก็มีข้อดีอยู่หลายอย่างซึ่งโดยการออกแบบชุดฟุตบอลแบบนี้มันทำให้ร่างกายของนักเตะนั้นเย็นขึ้นเพราะผ้าที่มีลักษณะเหมือนกับสเปนเด็กมันไม่ค่อยมีอาการดูดซับเหงื่อและมีการระบายอากาศได้ดีแต่ถ้ามองในมุมของแฟชั่นมันก็เรียกได้ว่าดึงดูดสายตาของคนดูได้เป็นอย่างดีและเมื่อมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ต่างๆก็เริ่มผลิตชุดฟุตบอลแบบรัดรูปออกมาเหมือนกันอย่างเช่นเดียโนราและก็พูม่าแต่ที่เราเห็นได้ชัดก็คือชุดแข่งของทีมชาติแคเมรูนในศึกการแข่งขันแอฟริกันคัพเนชั่นในปี สอง พันสี่ แต่พูม่าก็มีแนวคิดที่แปลกนิดหนึ่งนะครับ ชุดฟุตบอลของพวกเขามันรัดรูปก็จริง แต่พวกเขามองเห็นว่าเวลาที่นักฟุตบอลนั้นมีการเคลื่อนที่ หรือมีการดึงและฉุดรั้งกันชายเสื้อมันจะหลุดออกมาพูม่าก็เลยคิดว่างั้นก็ทำมันติดกับกางเกงซะเลย ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ มีการลงโทษทีมชาติแคเมรูนที่สวมชุดแบบนี้ในการลงแข่ง โดยพวกเขาถูกปรับไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ และถูกตัดคะแนนไปถึง หก คะแนน จากรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันหก เนื่องจากสวมชุดดังกล่าว แต่แล้วก็มีการเจรจาประนีประนอมด้วยทางฟีฟ่าได้คืนคะแนน หก คะแนนให้กับพวกเขาที่ถูกริบไปจากคะแนนรวมของทีมชาติแคเมรูน ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาแบรนด์ยักษ์ใหญ่หลายๆแบรนด์ก็มีมีแนวคิดในการผลิตชุดแข่งแบบ one size ออกมาเหมือนกับทางแบรนด์พูม่าอีกเลย แต่ทาง Adidas ก็เห็นช่องโหว่บางอย่าง พวกเขาจึงนำเสนอแนวคิดของตัวเอง โดยการผลิตชุดแข่งให้กับทีมชาติฝรั่งเศส โดยพวกเขาตั้งชื่อคอลเลกชันเสื้อฟุตบอลแบบรัดรูปของพวกเขาว่า Ultra Fitted โดยพวกเขาได้นำนวัตกรรมที่ถูกตั้งชื่อว่า Tech Fit Power Tab หรือเรียกย่อๆว่า ที พี ยู มาใส่เข้าไปในชุดแข่งของทีมชาติฝรั่งเศส และไอ้เจ้าเทคโนโลยีแบบนี้มันมีคุณสมบัติการยืดและหดตัวที่สูงมาก และว่ากันว่ามันทำหน้าที่ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อและรีดประสิทธิภาพของนักเตะ ซึ่งมันก็ดูแปลกๆเอาซะหน่อยนะครับ เพราะมันดูเหมือนว่ามีเทปสีดำมาติดบนเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศส แต่ก็ถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกีฬาฟุตบอล และมันก็เป็นแนวคิดแบบใหม่จริงๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่านักเตะทุกคนจะชอบเสื้อแบบรัดรูปแบบนี้ แต่ทำยังไงได้เมื่อผู้สนับสนุนทีมที่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ขนาดนั้น ผลิตออกมาแล้วมันก็ต้องใส่ด้วยชุดแข่งแบบรัดรูป มันได้รับความนิยมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี โดยในช่วงปี สองพันสิบสี่ พูม่าพวกเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้พวกเขาได้เข้ามาเซ็นสัญญากับสโมสรอาร์เซนอล พูม่าเลยถือโอกาสส่งเสื้อฟุตบอลแบบรัดรูปให้กับนักเตะอาร์เซนอลได้ทำการสวมใส่มัน ซึ่งมันก็ดูเท่ดีนะครับ และหลังจากนั้นต่อมาเสื้อฟุตบอลแบบนี้มันก็ได้รับความนิยมน้อยลง แต่มีอยู่แบรนด์หนึ่งที่ยังยึดแนวคิดของตัวเอง นั่นคือแบรนด์สัญชาติอิตาลีอย่างแคปป้าโดยพวกเขาได้นำคอนเซปต์ Combat Skin กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนของทีมนาโปลีสโมสรชั้นนำในลีกของอิตาลี แต่ที่ทางแอดมินเล่ามาทั้งหมด คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีอยู่สองแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่ไม่ได้เข้ามาทำเสื้อฟุตบอลแบบรัดรูป แต่พวกเขาก็มีเทคโนโลยีในการผลิตเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง อย่างเช่น Adidas พวกเขามีเสื้อกีฬาที่เปิดตัวในซีรีส์ Primeknit เอ วัน ในปี สองพันสิบเจ็ด และยังถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องมาเป็นเทคโนโลยี Silma Cool หรือเสื้อรัดกล้ามเนื้อที่เรามักจะเห็นเวลาที่นักเตะใส่ฝึกซ้อม ซึ่งแอดมินก็มีเหมือนกันนะครับ แต่จากประสบการณ์ในการสวมใส่เสื้อรัดกล้ามเนื้อแบบนี้ มันทำให้รู้สึกกระชับบริเวณต้นแขนและช่วงหน้าอก เวลาที่มีการบิดตัว และช่วยลดการกระเพื่อมของกล้ามเนื้อ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ และแน่จะเป็นจุดสำคัญที่สุดในการใส่ชุดรัดกล้ามเนื้อ ใครที่มีความเห็นยังไง เกี่ยวกับเสื้อฟุตบอลแบบรัดรูป ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องพารัช Channel หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ